ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรเอกชุมพรเอกชุมพรพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ
ขออีกครั้งหนึ่งใครโสดยกมือขึ้น
เหตุผลของการจากลาจากกันและกัน สักวันหนึ่งเธอคงเข้าใจเองให้เพลงนี้เป็นพยานแห่งรักเมื่อเรานั้นเหงาใจแค่คิดว่าสองเราจากกันเหนื่อยใจเหลือเกินไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยจำเป็นต้องเอ่ยปากแม้ไม่อยากลา ไม่ต้องร้อง
คุณเอกคนเกิดวันเดียวกันไปแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันบ่อยๆเด้อคิดถึงเด้อ
เอกพี่ยินดีด้วยครับที่เอกได้งานใหม่ตอนแรกรู้จักพี่กวาดมาก็รู้สึกตกใจเหมือนกันแต่พอรู้ว่าเอกได้ไปทำงานอะไรแล้วเอกก็เล่าให้พี่ฟังพี่ว่า เอกจะไปได้ไปได้ไกลเลยเพราะว่าเอกเป็นคนที่ มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่าที่พี่เคยร่วมงานมานะแล้วพี่คิดว่าพี่ทำงานหน้าจอกับเอกก็ก็สนุก happy ดีเพราะว่าเอกเป็นคน มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะทั้งทั้ง ทั้งหน้าจอหลังจอเอกพูดยังไงเข้าไปในจอเอกก็พูดแบบนั้นซึ่งมันจะเป็นเสน่ห์ของเอกพี่อยากให้เอกเก็บตรงนี้ไว้แล้วก็เอาไปใช้กับกับงานงานใหม่ของเอกก็คืองานในการเป็นผู้ประกาศอาจจะไม่ใช่กีฬาเต็มร้อยหรือว่าเป็นงานอย่างอื่นที่ว่าเอกทำได้ดี ก็ หวังว่าเอกจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้สนุกสนานกับการทำงานที่ใหม่วันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกก็ถือว่าเป็นเป็นการจากลากับที่นี่แต่ว่าเราคงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกแน่ๆก็โชคดีน้องมีความสุขมากกับงานใหม่นะ
น้องเอกชุมพรครับก็ขอให้น้องโชคดีมีความสุขมากๆครับได้ย้ายไปอยู่กับแฟนด้วย ร่ำรวยร่ำรวยแต่งงานเร็วๆครับ
ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะบอกลากัน ผมก็ขออวยพรให้พี่เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ ก็โชคดีในเส้นทางที่พี่เอกเลือกนะครับยังไงผมก็จะคิดถึงพี่เอกเสมอ ว่างๆก็แวะมา เลี้ยงเหล้าน้องด้วยนะครับโชคดีครับพี่
รักพี่เอกเสมอครับ คิดถึงพี่เอกที่สุดในโลก กลับมาหาพวกเราบ้างนะครับ จุ๊บ
ไม่ต้องอวยพรนะยังไงเราก็เจอกันอยู่แล้ว
ครับผม
เราก็ร่วมงานกันอยู่แล้ว
ครับ แล้วก็กลับมาทั้งทีก็ถืออะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับ ครับผมโชคดีครับพี่คิดถึงเสมอครับจุ๊บ
ก็หวังว่าการตัดสินใจของเอกครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ดีก็พี่ก็ขออวยพรให้ เอกประสบความสำเร็จในชีวิตเอกเป็นคนเก่งนะมีความสามารถที่มั่นใจว่าเอกจะเดินไปข้างหน้าได้ไกลกว่านี้ ขอให้มีความมั่นใจสู้ๆ
สำหรับน้องเอกนะครับก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกันมาในสายงานเดียวกันที่ไทยรัฐทีวีนะก็ สี่ถึงห้า ปีนะยังไม่นับ ที่เจอกันในตามสนามข่าวก็หลังจากนี้ก็ น้องเอกก็เปลี่ยนที่ทำงานแล้วแต่ยังไง ในสนามข่าวหรือชีวิตประจำวันเราก็ยังได้เจอเหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็ทักทายกันได้นะก็รักเหมือนเดิมเจอกันที่เดิมนะ รู้กันที่ไหนสวัสดีครับ
โชคดีนะครับน้องชายไปที่ไหนก็มีคนรักนะครับเอกเพราะเอกเป็นคนดีนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับเส้นทางใหม่ที่เลือกครับเอก
สวัสดี คุณเอก ชุมพร นหอ น่าห่วงเสมอสำหรับเอกนะครับก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะแล้วก็ ประสบความสำเร็จกับสถานที่ที่มุ่งหน้าต่อไปมุ่งหน้าต่อไป ไปยังช่องอะไรก็ตามแต่ ขอให้เป็นสุดยอดเอกมวยดี สีสยาม <laughs> รักและคิดถึงเสมอสุดยอดเอกชุมพร
ก็คุณเอกภูธรนะครับก็รู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนจะมาอยู่ไทยรัฐแล้วรู้สึกใจหายนะครับไม่ใช่ว่าเสียเพื่อนร่วมงานนะครับเสียเพื่อนกินนะครับขอให้โชคดีในสิ่งที่เลือกนะครับก็ยังไงก็รักนะครับจุ๊บๆ
ก็ต้องบอกเลยว่าข่าวการย้ายที่ทำงานของเอกเนี่ยพี่น่าจะรู้เป็นคนสุดท้ายเลยก็ไม่ยอมบอกกันเลยนะถ้าอาจารย์หนึ่งไม่บอกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะครับยังไงก็ขออวยพรให้เอกประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่เลือกไว้นะครับในสายมวย ซึ่งหลังจากนี้ก็อาจจะมีโอกาส เจอกันในภาคสนามบ้างนะครับ แต่ก็สงสัยนะครับว่าสาเหตุของการย้ายงานครั้งนี้มันเกิดจากเรื่องใด พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินนะฮะยังไงเอกก็ช่วยมาไขข้อข้องใจในงานเลี้ยงด้วยนะครับ
แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอสุดท้ายที่ฉันได้มองเธอจะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอแม้ฉันต้องจากไปแต่ในใจนั้นยังรัก ต่อให้ตัวต้องตายและเจออะไรความทรงจำครั้งนี้ ไม่มีลืม
เชียบเชียบใช่ใช่โชคดีมีชัยไอ้ย่านิ่งนิ่ง